ก่อนที่จะเรียนเรื่องแบบรูปความสัมพันธ์นะครับเราต้องทบทวนเรื่องเกี่ยวกับสูตรผลบวกก่อนนะครับก็จะทบทวนเพียงเล็กน้อยนะครับจะทบทวนเพียงเล็กน้อยนะ จำนวนนับ ศูนย์ไม่ได้เป็นจำนวนนับนะครับจำนวนนับคือจำนวนเต็มชนิดบวก ดังนั้นจำนวนเต็มชนิดบวกตัวที่น้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่ง ดังนั้นจำนวนนับพจน์แรกเลยนะครับจำนวนนับพจน์ที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่ง จำนวนนับพจน์ที่สองก็คือเลขสอง จำนวนนับพจน์ที่สามก็คือเลขสาม จำนวนนับพจน์ที่สี่คือเลขสี่ จำนวนนับพจน์ที่ห้าก็คือเลขห้าจำนวนนับพจน์ที่หกคือเลขหกเด็กๆสังเกตไหมครับ พจน์ที่ กับตัวเลขอ่ะเป็นตัวเดียวกันเลย อย่างเช่นพจน์ที่สี่ก็เลขสี่พจน์ที่หกก็เลขหก พจน์ที่เท่าไหร่กับตัวเลขมีค่าเท่าไหร่เป็นตัวเดียวกันเลย นะครับ ดังนั้น ถ้าถามว่าพจน์ที่24ต้องเป็นเลขอะไรลูก
24
24งั้นถ้าถามว่า98เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ ก็ต้องเป็นพจน์ที่98สับสนไหม พจน์ที่ n ก็จะเป็นเลข n นะครับ ถ้าเรานำ มาบวกกันนะครับถ้าเรานำมาบวกกันอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า เอา3บวก4บวก5บวก6อย่างเงี้ยมัน4พจน์ใช่ไหม ไอ้อย่างเนี้ยจะไม่เรียกว่าผลบวกจำนวนนับ4พจน์แรกจะไม่เรียกอย่างนั้นนะครับ มันมีคำว่าแรกด้วยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ต้องเริ่มต้นจากเลข1เท่านั้น เช่นอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ2พจน์แรก แต่ถ้าเป็นแบบนี้ เอา3ตัวนี้บวกกัน ก็คือตรงนี้นะครับจะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ3พจน์แรก ต้องเริ่มต้นจากเลข1อ่ะสรุปต้องเริ่มต้นจากเลข1เท่านั้นนะครับ นะ1บวก2บวก3บวก4 1บวก2บวก3บวก4ก็เป็นการบวกกันตั้งแต่พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4อย่างนี้ก็จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ4พจน์แรก งั้นถ้าเป็น1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปจนถึง40ตอบครูก่อน40เป็นจำนวนนับพจน์ที่เท่าไหร่
ที่
40
40
พจน์ที่40แสดงว่าตรงนี้ มันเอาจำนวนนับพจน์ที่1บวกจำนวนนับพจน์ที่2บวกไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนนับพจน์ที่40มันจึงถูกเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ40พจน์แรก ดังนั้นถ้า1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกจนถึง n เจ้า n เนี่ยมันก็คือพจน์ที่ n ใช่ป่ะ จำนวนนับพจน์ที่ n เนาะ ดังนั้นตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกครับ ตรงนี้จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก ซึ่งตัวสูตรนะครับ ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกเนี่ย สูตรจำให้แม่นๆเลยนะครับ ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก1บวก2บวก3บวก4บวกถึง n เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1หาร2ครับ ส่งค่าตัวสุดท้ายเนี่ยมานี่เลย นะครับ n บวก1คือเลขที่มากกว่าตัว n อยู่1ครับ n บวก1คือเลขที่มากกว่าตัว n อยู่1นะอ่ะยกตัวอย่างครับ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวกไปถึง50อย่างนี้ก็เรียกว่าผลบวกจำนวนนับ
จำนวนนับ
50พจน์แรก งงๆไหมครับ จากสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกมันใช้ n คูณ n บวก1หาร2เนี่ยจากตัวสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกจำนวนนับ50พจน์แรก ก็คือแทนที่ตัว n ด้วย50 n นะครับ ไปคูณกับ n บวก1นะครับ ก็51เห็นไหมครับ n คือ50 n บวก1ก็51แล้วหารด้วย2โอเคนะครับ n คูณ n บวก1หาร2อ่ะ2ตัด ได้25 25คูณ51 1,275ตรงนี้งงๆไหมครับ1บวก2บวก3มีผลบวกจำนวนนับแล้วล่ะนะแล้วเริ่มต้นจากเลข1ด้วยผลบวกจำนวนนับ นะบวกไปถึง24นะ1ถึง24เลยนะอย่างนี้ก็จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ กี่พจน์แรก
24พจน์แรก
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 จากตัวสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกจะใช้ n คูณ n บวก1หาร2เวลานี้ผลบวกจำนวนนับ24พจน์แรกแปลว่า n ก็คือ24แทนค่าตามสูตรครับตัว n คือ24ตัว n ตัวนี้นะครับคือ24นะครับ
2 1 2
งั้น n บวก1ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ
10
25
5 25
แล้วหารด้วย2นะครับ 2ไปตัด24ได้12 25คูณ12ก็จะได้300เอาแค่นี้ก่อน งงๆไหมครับ โอเคนะ ในข้อที่3ครับ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวกถึง98อย่างนี้จะถูกเรียกว่า อะไรลูก
อ่า
ผลบวกจำนวนนับ
เก้า
แรก
หนึ่งจำนวนนับ98ผลแรก
งั้นจากตัวสูตรถ้าเป็นผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกมันจะใช้ n คูณ n บวก1หาร2ตอนนี้เป็นผลบวกจำนวนนับ98พจน์แรกก็หมายถึง n คือ98เข้าตามสูตร n
98คูณด้วย
98 n บวก 1 99
99 หารสอง
98คูณ99แล้วหารด้วย2นะ ตัดทอนได้49นะพวก9ซ้ำคูณคนอื่น มันจะเอาค่าของคนอื่นลดค่าลง1 49ลดค่าลง1จะเหลือ48 9ซ้ำ คูณคนอื่น มันจะเอาตัวคนอื่นนั่นแหละลดค่าลง1แล้วเติมคู่ครบ9ของแต่ละตัวคู่ครบ9ของเลข4คือ5คู่ครบ 9ของเลข8คือ1
ห้า หนึ่ง
อันนี้เราทบทวนกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลา เจอในโจทย์แล้วเราต้องใช้ครับ
สูตรนี้
มันเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ต้องหยิบมาใช้ในเรื่องนี้นะครับก็เลยต้องทวนกันก่อนนะ แต่มันก็จะไม่ได้เท่ากันกับตอนที่เราเรียนหัวข้อนี้ นะครับถ้าเรียนหัวข้อตอนที่เราเรียนหัวข้อนี้เราเรียนเยอะกว่านี้ นะ เอาละครับในข้อ4ครับ เขาบอกว่า1บวก2บวก3บวก4บวกจนถึง k ครับ อย่างนี้จะเรียกว่าอะไรครับ ถ้าบวกถึง98เราก็เรียกผลบวกจำนวนนับ98พจน์แรกใช่ไหม ถ้าบวกถึง n เราก็เรียกผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกตอนนี้มันบวกถึง k 1บวกจนถึง k ผลบวกจำนวนนับ k พจน์แรก ผลบวกจำนวนนับ k พจน์แรกก็ต้องเท่ากับ ตอนนี้ตัวโจทย์ให้มาว่าเท่ากับ990ถ้าลองนึกตามสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก n พจน์แรกมันจะใช้ n คูณ n บวก1หาร2
เออ
งั้นถ้าเป็น k พจน์แรกล่ะ มันก็เปลี่ยนตัว n เป็นตัว k ผลบวกจำนวนนับ
เค
k พจน์แรกตรงนี้นะครับ ก็จะแทนที่ลงไปด้วย k คูณ k บวก1หาร2เราได้990เอาแค่นี้ก่อนลูก งงหรือเปล่าครับ งงไหมครับ ย้าย2จากตัวหารไปเป็นตัวคูณ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ k คูณกับ k บวก1 990คูณ2ได้ 1,980 k กับ k บวก1คือเลขติดกันเลยครับ นะ ตรงนี้คือจำนวนนับที่ติดกัน จำนวนนับที่ติดกันมาคูณกัน ผลคูณของจำนวนนับที่ติดกัน เอาละเด็กๆก็ต้องลองสุ่มหาหลักสิบให้เจอก่อนว่ามันสักประมาณแค่ไหนนะครับ อาจจะ ประมาณโดยใช้พวกจำนวนนับยกกำลังสองครับขอโทษอาจจะประมาณโดย เลขลงท้ายด้วย5คูณตัวเองนะครับ นะขอยกตัวอย่างครับ อันนี้ประมาณค่านะ ประมาณดูนะ เราพยายามจะหาหลักสิบให้เจอ แล้วก็อยากรู้ว่ามันน่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนะครับ ถ้าคนคล่องๆเขาจะไม่เริ่มที่ค่านี้นะ แต่นี่ ขอเริ่มที่ตรงนี้เลย เลขลงท้ายด้วย5คูณตัวเอง25กำลังสองหมายถึง25คูณ25มันจะลงท้ายด้วย25เสมอ และมันจะเอาเลขที่อยู่หน้า5คูณเลขตัวต่อไป เลขอยู่หน้า5ตอนนี้คือเลข2คูณเลขตัวต่อไปคือเลข3 2คูณ3ก็ได้6ก็เอา6มาเติมข้างหน้าครับ6ตัวนี้มาจาก2คูณ3ปรากฏว่าเนี่ยน้อยเกินไปใช่ป่ะ อันนี้น้อยไป ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก งั้นครูขยับเป็น35กำลังสอง มันก็จะลงท้ายด้วย25เสมอครับ เอาเลข
25
ที่อยู่หน้า5คูณเลขตัวต่อไป
ไปคูณ สี่คูณเลขสี่
ก็จะเป็น3คูณกับ4นะก็จะเป็น
สี่สาม 12
2นี่ก็ยังน้อยเกินไป นะ12ตัวนี้มาจาก3กับ4คูณกัน ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกครับ45กำลัง2 คราวนี้มันก็ต้องเอา4คูณเลขตัวที่ต่อจาก4 4คูณ5ก็20เยอะไปอันนี้เยอะไปละ แปลว่า มันควรจะอยู่ในช่วงสัก40ต้น โอเคไหมครับมายังไม่ถึง45 40ต้น อันนี้คือมากไป อันนี้คือใช้การประมาณก่อนนะครับ เอาล่ะเพราะฉะนั้นควรเป็น40ต้นนะครับนะ เพราะตรงนี้มันก็คือ30ปลายแล้วนะครับ30ตรงกึ่งกลางแล้ว ยังได้น้อยเกินไปอยู่เลยนะครับ โอเค อ่ะ งั้นเราก็จะมาเริ่มคิดถึง40ต้นก็40กับ41เพราะว่ามันต้องต่างกันอยู่1ใช่ป่ะ41คูณ42 42คูณ43 43คูณ44 44คูณ45อยู่ในช่วงต้น สังเกตว่าต้องลงศูนย์ครับมีตัวไหนบ้างที่ลงศูนย์ อันนี้ลงศูนย์ อันนี้ลง2เนี่ย1คูณ2ได้2 2คูณ3ได้6อันนี้ลง6อันนี้ก็ลง2อันนี้ลง0งั้นโอกาสเป็นไปได้เนี่ยอยู่ที่2อันนี้ โอเคนะ198 198เด็กๆลองสังเกตดูลูก198เนี่ย1บวก9บวก8ได้18 18นี่9หารลงตัวใช่ไหม แปลว่าต้องมี9เป็นตัวประกอบถูกป่ะ นึกออกไหม มี9เป็นตัวประกอบนะ แล้วลูกลองดูที่ตัวเนี้ย มีตัวไหนมี9เป็นตัวประกอบไหม
ไม่
3ยังไม่มีเลย โอเคป่ะ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ชัดเลยไหมว่าตัวไหนมี9เป็นตัวประกอบอยู่ ชัดเลย เจ้านี้มี9เป็นตัวประกอบ แล้วถ้าเกิดว่าท่องแม่18ได้ จะรู้ว่ามันคือ18คูณ11 18
11ก็
ซึ่ง18เนี่ยมันก็คือมี9เป็นตัวประกอบใช่ไหมลูก มี9เป็นตัวประกอบ มี11เป็นตัวประกอบนี่ตัวเนี้ย11เป็นตัวประกอบ เนี่ย9เป็นตัวประกอบ งั้นตัวนี้แน่ๆละ44คูณ45แน่ๆแล้ว สับสนไหมครับ ในขณะที่ตัวนี้ทั้ง9ทั้ง11ไม่มีเลยนะครับ ต้องมี9กับ11เป็นตัวประกอบ นี่ตรงเนี้ย มี11แต่ที่ตรงนี้มี9นะงั้นชัดแล้วล่ะตัวนี้แหละ นะครับ นะงั้นครูกลับมาที่สมการเดิมนะครับกลับที่สมการนี้นะ จาก k คูณ k บวก1แล้วได้1,980 44คูณ45อ่ะเช็คให้เด็กๆแน่ใจนะครูดูจริงๆเลยนะครับ45คูณ4ได้180 45คูณ4ได้180เนี่ยครับ ตรงนะ1980นะครับ เพราะฉะนั้น k เป็นเลขตัวน้อย k บวก1เป็นเลขตัวมาก นะครับ k เป็นเลขตัวน้อย k บวก1เป็นเลขตัวมาก44เป็นเลขตัวน้อย45เป็นเลขตัวมาก จึงสรุปได้ว่าค่า k ต้องเป็น44